สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ กินกับโต๊สครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านไก่ทอดเท็กซัส นี่นี่นี่ <laughs> มันก็มีบอกอยู่แล้วแหละนะ โอ้โห มีเมนูใหม่มาแนะนำนะครับเป็นข้าวไก่กรอบ แกงกะหรี่นะครับผมซึ่งน้ำเนี่ยครับนี่ครับกะหรี่แกงกะหรี่นะครับอ่าชัดๆนะมีคำว่าแกงด้วยนะครับ และไก่ที่ชิ้นโตๆนะครับ โอ้โห เขาเรียกว่าจัดใส่มาแบบจัดเต็มครับ โบนี่ครับ B O W L <laughs> โบนี่ ราคา หนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับถ้าสั่งเป็นเซตก็อีกเรื่องหนึ่งนะแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนมันยังมีไก่ทอดอย่างอื่นมันยังมีอย่างอื่นที่เป็นแบบเกี่ยวกับแกงกะหรี่อีกนะครับ เขาเรียกว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายหรือได้จัดเต็มกันไปอันนี้เดี๋ยวผมลองชิมนะครับ จะลองชิมดูนะจ๊ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เขาเรียกว่าใส่เต็มๆนะครับนี่ครับอือหือ ชุ่มเลยไหมครับอือหือ อือหือ อือหือ กรอบด้วยจัดเต็มด้วยนะครับ ข้าวอือหือ อร่อยแน่ๆ แค่คุณกิน นะครับโอเค นะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการกินกับโต๊สสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ทานอาหารให้อร่อยนะครับผมสวัสดีครับ